ดูดูดู ดูมันทำ
จับแน่นหน่อยจ้า
จะเจอแม่ยังไม่ดีใจขนาดนี้เลยพิน
ดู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 
ส่งสายตาให้ป้าลูก ตอนนี้ทุกคนอิจฉานะคะ แม่ก็อิจฉา
จ้า
นั่นพ่อมันอยู่ตรงนั้นไม่เลย
โดนมากไม่สนใจ
นี่คือส่งสายตาให้ป๊าป๊ามันนะ
มัน
เอ้ยป้า มามา
จ้า
ได้ยินไหม นะได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินหลังป๋าไหม อื
อืม
ม
โอ้ยตายแล้ว
มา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 
เห็นอนาคตเลย
เห็นอนาคต
ดูดูนะ
หมายความว่ายังไงเห็นอนาคตไหม
ทำให้ป้ามันเห็นได้ดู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 
ดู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 
ดูดูมันทำให้ป้ามัน หมาเอ้ย
เล่นกับมันอีกไหม
หมาจริงๆมามา
มาม่านี่มาม่าอยู่ที่นี่
ป่าป๊า
คือไม่รู้อีทำหน้าไหน
เออไม่เคยทำนะที่ว่า
ให้เขาสนใจ
ทำกะลิ้มกะเหลี่ยเขา
ลูกลูกไม่รักรักนวลสงวนตัวหน่อยอะลูก
ป่าป๊า จ้าจ้าจ้าป่าป๊าจ๋า ป่าป๊าจ๋า ป่าป๊าเฝ้าตั้งแต่ยังไม่คลอดอยู่นะใช่ไหมอ่ะลูก เออน้องรู้จักป่าป๊ามาตั้งนานแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าวโทษโทษโทษ
เฮ้ย